ว่าเรื่องอะไร
เอาสูตรรัฐบาลคุณก่อน
อ่ะ
ค่ะ
เอาฮ่องกงคุณคุณมันจะโยงใยกันอีกใช่ไหม
คืออย่างนี้ผมพูดหลักเนี่ยผมมีเหตุและมีผลเสมอ
อืม
อ่ะพี่อดิศรพูดเมื่อกี้นี้ใช่ไหมบอกโอ้จะแยกข้าวต้มมัดไม่ได้นะแยกกันไม่ได้โอ้ชาวบ้านปลาใสหนักมากอ่ะถ้าผมถามว่าอ่ะเมื่อเมื่อจะรวมกันนะอ่ะวันที่สี่เนี่ยอ่ะคุณรวมกันต่อไปผมต่อให้เลยนะต่อให้วันที่สี่เนี่ยคุณว่าจะมีใครโหวตให้กับเพื่อไทยก้าวไกลถ้าคุณเศรษฐาขึ้นมาและยังบอกว่าจับมือก้าวไกล
อืม
อ่ะคุณบอกสิอ่ะก็ภูมิใจไทยเขาก็ยืนยันแล้วนะเขาไม่โหวตให้
สวก็ไม่โหวต
เออก็คุณบอกสิอ่ะมีพรรคไหนพี่อดิศรจะต้องพูดหลักเหตุและผลด้วยไม่ใช่พูดอย่างเดียวว่าปราศัยหนักมากเป็นสสมันต้องอยู่กับประชาชน
เขาทำ เขาทำ คณะทำงานเขาทำงานอยู่
ทำงานอะไรอ่ะ
แล้วคุณอดิศรบอกเมื่อค่ำเมื่อค่ำวันนี้ไปกินข้าวคุณเศรษฐาดูยิ้มมีความสุข
ค่ะ
เออ
สงสัยแน่นอนคงผ่านอ่ะ
อ๋อความสุขใช่ไหม
เออ
อ่าคุณเอาเอาเอาความสุขที่ที่เห็นเนี่ยเป็นความสุขแบบนี้หรือเปล่าอ่า
อะไร
อ่าเนี่ยให้ดูรูปอ่า
รูปอะไร
นี่ไงไม่มีรูปอะไรเปิดดูได้คุณไม่ต้องห่วงอ่าใช่รูปนี้ไหมใช่รูปนี้ไหม
ผมจะไปห่วงอะไร อะไรอ่ะ
ที่มีความสุขนะคุณเศรษฐานี่ไง
เมื่อไหร่
อ่าอ่าสองวันก่อนเนี่ยอ่ะอ่าคุณดูรูปดีๆ
อ๋อ นี่ ค่ะ
น้องไบร์ทเอามาให้พี่ดูสิ
อ่ะ อ่ะ
ค่ะ
ใช่รูปนี้ไหมที่มีความสุขอ่ะ
ไม่ใช่เขาเมื่อคืนนี้
อ่า
ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้อันนี้สองคืนก่อน
ก็
เออ
สองคืนก่อน
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยมีอะไรก็ไม่มีรูป
ก็ไม่มีอะไรไงก็มีความสุขไง
ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวให้ดูได้เดี๋ยวให้ดู
เออได้ดูได้ดูได้
ดูรายการไปเดี๋ยวให้ดูไม่
ดูได้
ก็มีอยู่นิดหน่อยนะ
เออ
ฮะ
เออ
มีพี่สาวคุณทักษิณ
เออ
มีอุ้งอิง
เออ
ค่ะ
ใช่ไหม
เออ
ด้านหลังเป็นเจรตำรวจใช่ไหม
อ่าใช่
ค่ะ
ถูกป่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ผมรู้จักจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ท่านวิษณุหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ครับ
วิษณุประสาททองโอสถ
ใช่ใช่
อ่ะแต่เดี๋ยวดูภาพนี้เอาเอาคุณ สูตรคุณเนี่ย ผมโดยสรุปก็คือคุณเมื่อวานที่คุณแถลงเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
โดยสรุปก็คือคุณคิดว่ามันมีดีลลับเกิดขึ้น แล้วกล้องจับที่คุณชูวิทย์เลย จะมีการเปลี่ยนขั้วโดยเพื่อไทย จะเสนอแคนดิเดตเข้าไปในวันที่สี่นี้แต่ไม่ใช่ตัวจริง
อืม อืม
เสนอและจะไม่ผ่าน
อืม
เพื่อให้เป็นสิ่งที่เพื่อจะได้เพื่อไทยจะได้บอกหมดปัญญาแล้ว
อืม
อันดับหนึ่งจับไม่ได้อันดับสองก็ไม่ผ่าน
อืม
ค่ะ
อืม
ยกให้อันดับสาม
อืม
คุณแถลงงั้นถูกไหม
คุณเห็นอ่ะผมแถลงอย่างนั้นถูกต้อง
แล้วก็บอกอันดับสามคือภูมิใจไทย
อืม
เจ็ดสิบเอ็ดที่นั่งถูกไหมน้องไบร์ท
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วภูมิใจไทยที่คุณแถลงคือภูมิใจไทยจะเป็นแกนนำ
อืม
และจะจัดรัฐบาล
อืม
ชวนหมดเลย
อืม
ยกเว้นก้าวไกล
อืมถูกต้อง
เพราะภูมิใจไทยไม่เอาก้าวไกล
อืม
คนชูวิทย์แถลงว่าเพื่อไทยจะยืมมือยืมปาก พรรคภูมิใจไทย
อืม
สลัดก้าวไกลออกไป
อืม
ภูมิใจไทยจะเป็นลงเป็นคนลงมือแกะต่อข้าวต้มมัดออก
เออ
แยกข้าวต้มมัดออกจากกัน
อืม
แล้วคราวนี้พอแยกปุ๊บภูมิใจไทยเป็นแกนแต่เสนอคุณเศรษฐาด้วย
อืม
เข้าไปโหวตครั้งที่สี่
อืม
และรอบนี้จะผ่านแล้ว
อืม อ่ะ
ตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกล
อืม
คือ คุณคิดไปถึงขนาดจินตนาการของคุณเนี่ยมันฟุ้งซ่านไหม
โอ้ฟุ้งซ่านใช่ไหมคุณรู้ไหมว่าเมื่อเมื่อคืนเนี่ยผมนอนฝัน
ว่า
ฝันว่าอะไรคะ
เอาอีก
ผมฝันอีก
ฝันว่า
ผมฝันว่ามีอีกพรรคหนึ่ง
คือ
พรรครวมไทยสร้างชาติ
ทำไม
มาผสมด้วย
อ๋อ เพราะตอนแรกพี่ชูวิทย์เมื่อวานที่แถลงบอกว่ารวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์กับก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้าน
เออ ใช่ ใช่เพราะเขาเพิ่งตกลงกัน
ว่า
เขียนได้ไหม
เขียนสิ
ได้ค่ะ
เออนะ
นี่คุณชูวิทย์ผมระหว่างที่คุณเตรียมตัวสักนิดหนึ่งนิดหนึ่งผมแทรกนิดหนึ่ง
อ่ะ
เวลาคุณจัดแถลงข่าวทำไมคุณยอมให้นักข่าวเอาไอ้ไอ้ไม้ไปติดที่ตัวคุณแต่
ไม่
เออนั่นน่ะสิ
มันเหมือนตัวประหลาดนะ
ผมว่าผมมาถึงเนี่ยผมยังไม่ทันจะจะไปเลยติดแป๊ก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 ดีนะไม่ติดทั้งที่กางเกงผมด้วย
คือ มันเป็นพวงลงมาอย่างนี้เลยนะ
ก็นั่นน่ะสิผมบอกว่าผมติดอันเดียวก็พอแล้วมันสามารถที่จะเออสามารถที่จะไปวางไว้ที่โต๊ะได้หรือเปล่าแต่ผมยังไม่ทันพูดเลยก็มาติดกันเต็มไปหมด
เนี่ยเนี่ยค่ะ
นี่คุณ นี่บางวงอันนี้เมื่อวานอันนี้อันเก่า
อ่า
เมื่อวานนี้โคตรเยอะเลยน้อง
เนี่ย อันนี้แหละค่ะ ใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ
อันนี้เหรอ อ่ะ
ค่ะ
อ่ะว่าไปเลยคุณชูวิทย์
อ่ะ เอาหลักๆก็พอ นะ อันนี้ ผมเขียนว่าขั้วเก่า
อืม อืม
อ่ะ อ่ะคุณดูอ่ะตรงนี้อ่ะ
ว่า
น่าจะไกลไป
ตรงนี้คือเพื่อไทยและก้าวไกล
ค่ะ
สูตรนี้คือสามร้อยสิบสองของเดิม
ค่ะ
คุณชูวิทย์คุณหันมาทางนี้นิดนึง
เออนะทางนี้ใช่ไหม
น้องไบร์ทลุกขึ้นไปช่วยพี่เขาสักนิดนึง
เออเนี่ยเนี่ยดีแล้วเนี่ยดีแล้ว
นะคะเดี๋ยวไปว่ายกมา
โอเคไหม
ตรงนี้มาอย่างนี้
ดีแล้ว
โอเค
ได้ปะคะ
อ่ะ
ไม่ไม่ขยับ
ต้องขยับจอไปว่า
หันมาเอาข้าง
ขยับ
ขยับยังไง
ก่อน
เอาหน้ามาเออเนี่ยนะ โอเค แล้วก็พลิกพลิกด้านคุณชูวิทย์ขึ้นหน้ามานิดนึง
โอ้
อย่างนี้เหรอคะ
ด้านคุณชูวิทย์เอาโอเคตามนั้น
โอเค
ได้ไหมกล้องจะจับได้ดีขึ้นไหม
ได้ไหมคะ
โอเค
อ่าโอเค
โอเค
โอเค
อ่าโอเค
สูตรขั้วเดิมคือเพื่อไทยก้าวไกลเป็นหลัก
อ่า
สามหนึ่งสอง
อ่าแล้ว
ขั้วเก่าหนึ่งแปดแปด
และครั้งแรกเนี่ยใครเป็นแกนนำ
ก้าวไกล
ผ่านไหม
ไม่ผ่านสองครั้ง
อ่ะไม่ผ่านสองครั้งอ่ะเขียนไปเลยสองครั้งครั้งที่สองโดนสองเด้ง
อ่า
อ่ะเพื่อไทย ผ่านไหม
ไม่รู้
ก็ไม่รู้ได้ยังไงเพราะว่าไปเชิญไปทางนู้นไอ้ทางนี้ไม่ผ่านครั้งแรกไม่ผ่านก็เพราะว่าสวอ่ะสวไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่งไม่ไม่ทำไปทำมาไม่ได้เออไม่ได้เสนอเลยเพราะเสนอไม่ได้อ่ะเพื่อไทยก็พยายามที่จะเชิญฝั่งต่างๆมา
เสนอซ้ำไม่ได้ อืม
ไม่ว่ารวมไทยสร้างชาติไม่ว่าพลังประชารัฐ
ภูมิใจไทย
ผลเป็นยังไง ผลเป็นยังไงผลโดนสาดแป้งบ้างไปชนช็อกมินช็อกมินเสร็จแล้วโดนสาดแป้งก็กระจายแล้วก็บอกว่า บอกว่ามาปรึกษาหารือเฉยๆทำไมใช้ไลน์
ไม่ได้เชิญมารัฐบาล เพียงแต่มาถามว่าจะโหวตให้ได้ไหม
ทำไมใช้ไลน์ไม่ได้เหรอทำไมคุยกันต่างหากไม่ได้เหรอทำไมจะต้องมาโชว์สื่อเพราะนี่คือการโยนหินถามทาง ให้เห็นว่ามวลชนเอ๊ะนี่เขาจะมาคุยกันจะมาเจรจากัน
ยังกระแสเหรอ
ถูกต้องเป็นการจ้างกระแสและกระแสไม่ดีก็เลยเฮ้ยเลิกกันไปเลยและก็ไม่ประชุมแปดพรรคอีกเลย
เออ
อ่านี้ต้องต้องต้องไล่ทีละสเต็ปนะครับต้องเข้าใจหลักเหตุและผลและหลักของคน
อืม
เอาละครั้งนั้นเพื่อไทย
เออ
ก็บอกว่า จะแถลงไหมไม่แถลงละอ่ะนายนายนาย
ไม่แถลง ยกเลิกการประชุมแปดพรรค
ประธาน อ่าประธานก็บอกว่า
ประธานเลื่อนประชุมแต่เป็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะ
เลื่อนเอาละ นะ โอเค คุณคิดว่า อ่าถูกต้องมีศาลใช่ไหมมีศาลรัฐธรรมนูญโอเคอ่ะแล้วคุณคิดว่าเพื่อเพื่อไทยกำลังจะไปสู่การโหวตวันไหน
อืม วันที่สี่
วันที่สี่ วันที่สี่เดือนแปดจะมีการโหวตอ่ะแล้วผมถามคุณว่าเขากำหนดโควต้าสต็อกไว้เฮ้ย เสนอไปครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดไม่ผ่านนะเอาไงเอ้ยไม่ผ่านแล้วเดี๋ยวโหวตอีกทีมันจะไม่ได้นะ
เออ
อ่ะเพราะเขาโหวตสองครั้ง
เดี๋ยวกลัวจะโดนแบบคุณพิธา
เออกลัวจะโดนแบบพิธา
เกิดกรณีศาลไม่ได้บอกขัดรัฐธรรมนูญนะ
อ่ะถูกต้อง
อ่า
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพี่อดิศรบอกโอ้ยยังแม็กเป็นข้าวต้มมัดอยู่
อืม
ยื่นไปสิวันที่สี่ก็ยื่นไปแต่ยื่นใคร
ยืด
คุณว่ายื่นใคร
เอาก็นั่นไง
<laughs>
ที่บอกเศรษฐามีความสุขก็ยังไม่ใช่เขาไงล่ะมันคิวของเป็นของ ใคร
อาจารย์ชัยเกษมเหรอ
ถูกต้อง
เกษตร
อ่ะ
อันนี้คุณคุณคิดนะที่คุณบอกสูง
ค่ะ
อ่ะ
อายุใช่ไหม
อ่ะเนี่ยเนี่ยผมบอกว่าอาจารย์ชัยเกษมยื่นไปแล้วยังยื่นไปยังไงก็มีก้าวไกลอยู่ไงเราจะต้องอุดมการณ์มั่นคง
อืม
วันที่สี่เดือนแปดก็ยื่นอาจารย์ชัยเกษมก็ยังเพื่อไทยก้าวไกลก็ยังอยู่อ่ะ
อืม
แล้วผ่านไหม
อืม
ไม่ผ่าน
ก็ไม่ผ่านนะใครๆก็รู้อยู่แล้วนะไม่ผ่านไม่ผ่านอาทยีไม่ผ่านแล้วมีข้ออะไร
ค่ะ
ข้ออ้างได้ไหมนี่ยังไงก็ไม่ผ่านนะโอ้โหทำยังไงก็ไม่ผ่านแล้วนะ
เออ
ไปครั้งแรกก็ไม่ผ่านนี่ผมสนับสนุนนะพิธานะสนับสนุนทุกอย่างยึดหลักการประชาธิปไตยนะแต่เศรษฐกิจบ้านเมืองมันจะรอไหวเหรอจะเป็นอย่างนี้ต่อไปจะได้หรือเปล่า
อืม จับมือกันแปดพรรค
เออมันไม่รอดนะ
อืม
ไม่ไม่เอาละไม่เอาละ ผมไม่จัดแล้วเพราะว่าจัดอย่างนี้แล้วมันลื่นแล้ว ไม่ผ่านไม่ผ่านผมยกให้
ภูมิใจไทยพรรคอันดับสาม
เออผมยกให้ภูมิใจไทยเพราะภูมิใจไทยเป็นแกนเป็นอันดับสามเป็นพรรคอันดับสามก็พรรคก้าวไกลจัดไม่ได้พรรคเพื่อไทยก็จัดไม่ได้
ค่ะ
อืม
เสนอก็ไม่ผ่าน
อืม
ก็เสนอพรรค ภูมิใจไทย
แล้ว
ภูมิใจไทยจัดเอาเองแล้วกันภูมิใจไทยก็บอกอ่ะงั้นผมจัดที่สำนักงานพหลโยธินโทนั่นคนนี้มาอ่า
อืม
เชิญเชิญเชิญเพื่อไทยมาแล้วกัน
อืม
นะมาเจรจาซิผมเป็นคนเจรจาแล้วนี่
เออ
ผมเป็นมือประสานสิบทิศ
คุณ
ผมก็ไปเรียกรวมไทยสร้างชาติมาไปเรียกพลังประชารัฐก็ผมไม่มีปัญหาอะไรนี่ก็เรียกมาคุยได้แต่พรรคหนึ่งเนี่ยที่เป็นสูตรยาอันตรายที่ไม่มีใครจะเชิญมา
อืม
ก้าวไกล
พรรคก้าวไกล
ค่ะ
อืม
ดังนั้นพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำมีใครล่ะครับอ้าวมีเพื่อไทย มีอะไรพลัง
พลังประชารัฐ
อ่ะแล้วมีใครอีก
มี
ประชาธิปัตย์
ชาติไทยประชาธิปัตย์
ไม่มี ไม่มีผมยืนยันได้ว่าไม่มีประชาธิปัตย์
ใช่
เอาเขาบอกคุณเฉลิมชัยส่งคุณเดชอิศไปพบคุณทักษิณ
อ่ะละคุณคิดว่าเดชอิศนี่ใหญ่ไหมคุณคิดว่าอ่าอ่าเลขาชื่ออะไรนะ
เฉลิมชัยศรีอ่อน
เฉลิมชัยใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่กว่าชวนไหม
ไม่
ใหญ่กว่ายัดบัญญัติไหม
ไม่
อ่ะแล้วคุณคิดว่าชวนกับ
แต่สองคนที่ยังเป็นสสอยู่
คุณคิดว่าชวน
คุณชวนคุณบัญญัติจะเป็นสสอยู่
คุณคิดว่าคุณชวนกับคุณบัญญัติพยักหน้าให้ไปร่วมกับทักษิณไหมอ่ะผมถามคุณแค่นี้ คุณคิดว่าคนแก่ คนที่เป็นอาวุโสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอย่างนายชวนนายบัญญัติเนี่ยยอมพยักหน้าให้เดชอิศเออโอเคนะไปคุยกับทักษิณแล้วเดี๋ยวประชาธิปัตย์ไปร่วมคุณคิดว่าสองท่านนั้นยอมไหม
หรือคุณ
ดูการเมืองนี่ดู
หรือเขาจะได้สิบสองจากยี่สิบห้าสสแล้วแยกไปสนับสนุน
ก็ มันมีพรรคนี้แล้วไง
รวมไทยสร้างชาติ
เออมีพรรคนี้แล้วไงก็ที่เมื่อคืนผมนอนฝันน่ะเฮ้ยไอ้หาตกไปเว้ยตกไปพรรคหนึ่ง ตกไปพรรคหนึ่งหรือรวมไทยสร้างชาติบิ๊กตู่ก็ไม่อยู่แล้ว บ้านเมืองมันต้องเดินหน้าต่อไปทำงานร่วมกับเพื่อไทยทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ นี่ผมนอนฝันนะ
ไม่เขาไม่ได้ถามว่ารวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐทำงานร่วมกับเพื่อไทยเขาถามว่าเพื่อไทยทำงานร่วมกับสองพรรคนี้ได้เหรอ
ทำไมจะไม่ได้ณวันนี้เนี่ย
ไม่ไม่ตะกี้คุณอดิศรก็บอกไปไม่ได้ใช่ไหมน้อง
เป็นไปไม่ได้
ใช่ บอกว่ามันเหมือนเป็นน้ำกับน้ำมันมันเข้ากันไม่ได้
คุณอดิศร ช่วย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 ขอดูหน่อยสิอะไรที่บอก อ่าปากปากพาไปปากพาจนอะไรเนี่ยน่ะ
อ๋อ ที่คุณอดิศรบอกว่าชนะอยู่ที่พวก
เนี่ย เออ
สะดวกอยู่ที่เงินเจริญอยู่ที่นาย
เออ เออ
อิบอายอยู่ที่ปาก
ใช่ถาอันนั้นเนี่ยผมก็ผมก็ต้องฝากนะผมฝากเพราะว่าพี่อดิศรเนี่ยแกเป็นพี่ที่ผม
อืม้
รักและเคารพผมก็ขอฝากอันหนึ่งให้ให้พี่อดิศร
เออ ว่า อืม
ให้พี่อดิศรว่าไอ้ที่พี่พูดเนี่ยนะผมก็อยากจะบอกพี่เหมือนกันว่าสิ่งที่สำคัญก็คือนะ
อ่ะหายเจอก่อน
นะเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่นี่เอง
อืม
นะอ่า หากเทใจแล้วเพื่อนมิตรมาหักหลังปล้นความหวังประชาธิปไตยที่โหยหาเพื่อนายใหญ่ยอมเอาเสียงที่ได้มามอบให้ลุงชาวประชา หดหู่ใจ
อ่ะทีมงานจดเร็ว
อีกทีนึงได้ไหมคะพี่ชูวิทย์
อีกทีหนึ่งก็จะไปทำกราฟิก
ค่ะ
หากเทใจ แล้วเพื่อนมิตรมาหักหลัง ปล้นความหวังประชาธิปไตยที่โหยหา
อืม
เพื่อนายใหญ่ยอมเอาเสียงที่ได้มา
อืม
มอบให้ลุงชาวประชาหดหู่ใจ
นี่ใครคิดเนี่ย
นี่ผมเด็กเทพศิรินทร์
ว่าคุณแต่งกลอนได้ด้วยเหรอ
ผมแต่งกลอนนี่แต่ก่อนวันเฉลิมนี่ผมต้องเป็นคนแต่งกลอนนะผมภาษาไทยนี่ผมสิบเต็มสิบนะ
เอากลับมา
อ่ะกลับมา
อ่ะคุณว่ามันจะเป็นสูตรว่ามีภูมิใจไทยเป็นแกนนำ
ถูกต้อง
และมีเพื่อไทย
ถูกต้อง
มีรวมพลังประชารัฐ
พลัง
รวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา
ได้อันนี้เนี่ยเจรจาตำแหน่งรัฐมนตรีกันเรียบร้อยนะ
อืม
นี่ไปเจรจากันที่ ป่าลอยต่ออ่ะ
มูลนิธิเหรอ
เออน่ะก็เจรจากันเมื่อสองวันก่อนเรียบร้อย ปิดจ็อบนะครับ
อันนี้คุณเรื่องจริงเหรอ
คุณเข้าใจไหมสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริงเกินไป จริงเกินไปทุกเรื่องตั้งแต่ต้นมาเนี่ยผมพูดเรื่องจริงหมดแล้วก็พวกนักการเมืองก็ทำเป็นกลบเกลื่อนหัวเราะกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กดีลลับก็เป็นดีล love มึงซุปเปอร์ดีลไม่มีหรอก ไปอวยพรกันวันเกิดคือเราเอาความจริงมาพูดกัน
อ่ะสองวันก่อนที่ป่าลอยต่ออ่ะคุณกล่าวหาเขาว่าอย่างนั้น
อ่ะ ผมอ่ะผมกล่าวหาได้เลยเลี้ยงเรียบร้อยแล้วด้วย
ใครไปคุยกับใครที่มูลนิธิ
เอ้า คุณทำไมในในมูลนิธิเนี่ยมีจะมีใครผมไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกจะมีควรจะมีใคร
อ่าอ่าไม่ของใครเป็นคนไปคุยอ่ะ
อ่ะก็คนที่ไปคุยก็ต้องเป็นคนที่อยู่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเกี่ยวข้องหมดอะผมไม่ต้องอยากบอกหรอกว่าคุยอ่ะมีมีเพิ่มมาไม่ใช่เพิ่มมา
อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชาติไทยพัฒนา
ที่คิดว่าจะเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยนะผมบอกเลยว่าไม่ใช่
อืม ไม่มี
เพราะว่านายชวนนายบัญญัติไม่เอา
อืม
อ่ะคุณลองดูแล้วกันว่าใครใหญ่ที่สุดในพรรคอ่ะคุณคิดดูเอาแล้วกัน
อืม เออ
อ่ะเสร็จแล้วหลังจากรวมกันมาหมดแล้วเนี่ยจะได้
มีชาติไทยพัฒนาด้วยนะ
เอานั่นแน่นอนประชาชาติอ่านี่มีแน่นอนอยู่แล้ว
มีประชาชาติถูกไหม ชาติพัฒนากล้านี่ต้องมี
เอามีอยู่แล้วมีอยู่แล้วนะประชาประชา
อ่า
ประชาชาติ
ประชาชาติชาติพัฒนาชาติพัฒน์
อ่า
หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงยกเว้นคนที่มานั่งกับคุณเนี่ย
พรรคเป็นธรรม
เป็นธรรม
เออนั่นน่ะเขาไม่ได้ไป
อืม
อ่า
อันนั้นก็ไปกับก้าวไกล
อ่านั่นแหละก็มีอยู่แค่นั้นเอง
อืม
หนึ่งเสียงมันก็ไม่ได้ขยับอะไรใช่ไหมล่ะเอานะ
อ่า
ทีนี้ผมพูดว่าพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคข้าวต้มมัดมาถึงภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็ไม่เอาก้าวไกลเพราะก้าวไกลเป็นสูตรอันตรายซึ่งบอกว่าโอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่มีใครเอา
อืม
คุณถอยสิคุณก็บอกว่าถอยแล้วก็ยังไม่ทีนี้มีการเจรจา
อืม
คุณธนาธรเนี่ยคนนั้นก็ปฏิเสธนี่ไม่เป็นไรหรอกคุณปฏิเสธไปเถอะเพราะว่ามีการพบกันที่ฮ่องกงจริง
คุณยืนยัน
ผมต้องนอนยันด้วยไหม
ยอกย้อนว่ะ
<laughs> ผมต้องนอนยันด้วยไหม
ธนาธรบินไปพบคุณทักษิณเหรอ
อ่า
คุณรู้ได้ไง
ก็ผมรู้อะแล้วผมอ่ะผมเอารูปมาให้ดูแล้วที่นั่นเพนินซูล่าด้วย
อ่า
อ่าผมก็รู้
เอาธนาธรไปพบคุณทักษิณเรื่องอะไร
อ่ะ เรื่องแรก ขอให้โหวตให้เพื่อไทย
หมายถึงก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านจะโหวตให้
ขอ ขอให้ เป็นฝ่ายค้าน
อืม
ยอมเป็นฝ่ายค้านถอยเป็นฝ่ายค้าน
อ่า
ยอมโหวตให้
ร้อยห้าสิบอ่าร้อยสี่สิบเก้าเสียงจะโหวตให้
แล้วจะโหวตให้ยังไงอ่ะถ้าไม่มี พรรคนี้ ภูมิใจไทยแต่มีเงื่อนไข
อืม ว่า
ทางก้าวไกลมีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขเดียวที่พอโทนี่ฟังแล้วก็อืมอืมโอเคอืมอืมก็คือ
อืม
จะต้องเอา พลัง พลังประชารัฐบวกกับ สองลุงเนี่ย ที่บอกว่าสองลุงเนี่ย สองลุงเนี้ย
อืม
ออกจากสมการ
เอาเป็นไม่ให้ร่วมรัฐบาล
ถูกต้อง
เงื่อนไขคุณคุณอ้างว่าเงื่อนไขธนาธรอันนี้เขาไม่ได้เพิ่งพูดนะ
ใช่
ค่ะ
จริงๆเมื่อวานนี้เขาไม่ได้ตอนแถลงไม่ได้ชัดขนาดนี้
อ่า
ค่ะ
แต่เขาบอกเขาเขาบอกผมว่า มีการไปยื่นเงื่อนไขกับทักษิณว่าขอไม่เอาสองพรรคนี้แล้วก้าวไกลจะโหวตให้ถูกไหม
ยอมเป็นฝ่ายค้านแล้ว
และเป็นฝ่ายค้าน
แล้วเป็นฝ่ายค้านด้วยแต่จะโหวตให้
ก็จะโหวตให้ ค่ะ
ถูกต้อง
ขอให้ไม่เอาสองพรรคนี้เขาทำเพื่ออะไร
ถูกต้อง คุณเข้าใจไหมคุณคิดว่าก้าวไกลทำเพื่ออะไร
เออ
ก้าวไกลทำไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองก็ยินดีเป็นฝ่ายค้านแต่ยืนหยัดในอุดมการณ์
อืม ไม่ให้ต่อท่ออำนาจสืบทอดอำนาจ
ถูกต้อง อันนี้มันเป็นทางพูดของของเขาที่จะพูดกับ ด้อมส้มด้อมอะไรทั้งหลายได้บอกเอาอย่างนี้ก็ยอมเป็นฝ่ายค้านยอมโหวตให้เพื่อไทย และก็ไม่ขออย่างเดียวไม่เอาสองลุง คุณ
โดยมีเงื่อนไขความจริงมีเพิ่มขึ้นมาคือให้รีบร่างรัฐธรรมนูญ
อาใช่ใช่ค่ะ
แล้วสองปียุบสภาไปเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
เออ เงื่อนไขนั้นน่ะใช่แต่ว่า
ค่ะ
เขาไม่เอา
หมายถึงคุณทักษิณไม่เอา
ฮะ
เออ
คุณทักษิณไม่เอา
ไม่เอา
แล้วไม่เอาอะไรบ้างคือไม่เอาเลยสิ
พอฟังว่าไม่เอาตรงนี้ก็ไม่เอาแล้วเนี่ย เพราะไม่เอาแล้วจะไปยังไง ไม่เอาแล้วจะไปยังไง
แปลว่าคุณ
จะอยู่ยังไงจะกลับยังไง ไอ้ที่สำคัญคือจะกลับยังไง
ก็ตั้งเครื่องบินกลับมากลับไง
ก็เพราะที่แสบสิงหา
จะให้เขานั่งเรือเหรอ
เออเครื่องบินน่ะจะลงที่ไหน
เออ
จะลงดอนเมืองก็เปล่า
อืม
เออ
คุณคิดในมุมว่าอำนาจเก่าเกี่ยวข้องกับการกลับมาของคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นแลกเปลี่ยนกัน
หนึ่ง ต่อยี่สิบหกล้าน
คือ
ก็คุณยี่สิบหกล้านไม่ใช่เหรอที่โหวตมาประชาธิปไตย
อ่าโหวต โหวตแปดพรรค
อ่า
ยี่สิบหกล้านกว่า
อ่าแล้วถ้าเป็นแบบนี้จะมีความหมายใด
แลกกับ อืม
นั่นก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในวันนี้คุณบอกว่าไม่เกี่ยวโยงกันผมอ่าคุณไม่ได้พูดคนอื่นพูดบอกไม่ได้เกี่ยวโยงกัน
อืม
ผมก็เลยจะพูดเป็น step step ว่าทุกทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวพันสัมพันธ์กันอย่างแน่ชัด
อืม
แต่คนอ่านออกหรือเปล่า
อืม
คนจะเล่นหมากรุกเนี่ยจะรุกคาดได้เนี่ยมันต้องถึงจังหวะไหม
อืม
ต้องถึงจังหวะเหตุผลเพราะว่าทำไมวันที่สี่สิงหาจะเป็นการโหวตและทำไมคุณทักษิณจะต้องกลับมาในช่วงนั้น
อืม
และถามว่าจะต้องกลับมาก่อนไหมผมก็เชื่อว่าการโหวตวันที่สี่สิงหาเนี่ยไปไม่รอด
อืม
ไปไม่รอดเพราะอะไรเอาก็จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้ดูไงว่าข้าวต้มมัดนี่ยังมัดกันอยู่แน่นเลยแต่มันไม่ผ่านก็เมื่อไม่ผ่านสวแล้วเนี่ยมีก้าวไกลอยู่เนี่ยจะให้ผมทำยังไงครับ
อืม
ก็ต้องเดินหน้าต่อไป
แปลว่าคุณธนาธรไปยื่นเงื่อนไขแต่คุณทักษิณไม่รับ
ต้องแก้ ถูกต้อง
ไม่เอาเลย
ถูกต้อง
ทั้งที่บอกไม่ให้มีสองพรรคลุง
ถูกต้อง
ก็จะเอาให้มี
อืม
แล้วทั้งที่บอกว่าประเด็นสองปียุบสภา
อืม
หลังร่างรัฐธรรมนูญเสร็จก็ไม่เอา
อืม แต่หัวใจมันอยู่ตรงนี้ หัวใจที่บอกว่าของพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติจะต้องไม่อยู่ในสูตรรัฐบาล
อืม
ตัวเองยอมเป็นพรรคก้าวไกลยอมเป็นฝ่ายค้าน
อืม
พรรค ก้าวไกลจะโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยและยอมไปเป็นฝ่ายค้านแต่ขอไม่เอาสองลุง
อืม
นี่ก็คือเงื่อนไขตายที่ ฮ่องกงสายหน้า เพราะอะไรเพราะนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เงื่อนไขตัวนี้
อืม
มันเป็นเงื่อนไขสำคัญ
อืม
ค่ะ
พอเป็นเงื่อนไขสำคัญปุ๊บภูมิใจไทยเนี่ยเขาจัดเขาก็โอเคเขาก็มีเพื่อไทยมีพลังมีรวมไทยสร้างชาติเราก็พรรคนู้นพรรคนี้รวมกันแล้วรู้สึกว่าจะได้อยู่ที่
อืม อ่า
เดี๋ยวเราเรามีกราฟิกอยู่
จะได้อยู่ที่
ปล่อยเขาปล่อยเขา
ค่ะ
สามร้อยสิบห้า
อืม
ค่ะ
สามร้อยสิบห้าสวยๆเลย
หมายถึงขั้วนี้
อ่าได้สามร้อย
มีพรรคเล็กด้วยถูกไหม
ถูกต้องพรรคหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ไม่ต้องไปนับหรอกรวมอยู่แล้วชาติและส่วนชาติไทยชาติพัฒน์ประชาชาติรวมเป็นสามร้อยสิบห้า
อ่า
สามร้อยสิบห้าสูตรนี้อ่ะ ผมไม่ต้องนั่งยันนอนยันยืนยันนะว่าสวผ่านอยู่แล้ว
อืม
คือถ้ามีพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเขาเชื่อว่าผ่าน
และไม่มี
ก้าวไกล
ก้าวไกล
เออคุณว่าผ่านไหมผ่าน อ่าผ่านแน่นอนแล้ววันที่สี่สิงหาเนี่ยคุณยังมีอยู่ไหมมีก้าวไกลอยู่ไหมคุณยังยืนเพื่อไทยก้าวไกลอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนั้นวันนั้นคือวันโหวตลวง สิ่งที่ผมบอกคือการวันวันที่โหวตลวง
โหวตลวงที่คุณวิเคราะห์คือจะให้เพื่อไทยมีความชอบธรรมที่บอกกูไม่เอาแล้ว
โอ้โห
ให้ภูมิใจไทยไปจัด
นี่
แล้วทำไมภูมิใจไทยเขาถึงยอมให้เพื่อไทยเป็นนายก เขาเป็นแกนนำ
ทำไมอ่ะ
ก็ดีลแล้ว
เออทำไมอ่ะทำไมไม่เป็นไปไม่ได้ล่ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ก็เขาได้เจ็ดสิบเอ็ด ไอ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 เพื่อไทยได้ร้อยสี่สิบเอ็ด
เพื่อไทยร้อยสี่สิบเอ็ด
แล้วคุณบอกเขาแบ่งกระทรวงกันแล้วที่คุณบอก
เอาได้คมนาคมกับสาธารณสุขอ่ะเอาไหม ของเดิมอ่ะ
เฮ้ย เหรอ
เออ แล้ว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 ไม่เอาเหรอแล้วแล้วแล้วเขาอยากได้เงินหรืออยากได้กล่องเงินนี่ไม่ใช่หมายถึงเงินเงินอะไรนะหมายถึงการดูแลงบประมาณเงินนะนะ
อืม อืมอืม
อ่าได้กระทรวงเดิมด้วยคมนาคมกับสาธารณสุขไปต่อยอดต่อการบ้านได้
อืม
เรื่องเก่าก็กลบได้เรื่องใหม่ก็มาอีกเออ ชอบไม่ชอบชอบ ได้อย่างนี้ดีไหมดีส่วนส่วน
ถามเองตอบเอง
เออส่วน
เออถามเองตอบเองเว้ย
เออแล้วส่วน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 เศรษฐาล่ะมีความสุขเป็นอะไร
เออ
เป็นนายก
เป็นนายก ตั๋วปู ไม่ใช่ตั๋วช้างนะตั๋วปู ตั๋วปูเพราะอะไร มาสายปูปุ้งเลยมาจากลุงที่กลางพรรคเพื่อไทยทุกคนกระจดกระจายกันหมดเพราะคุณเศรษฐาแกตัวสูง
อืม
แล้วตัวสูงก็มองข้ามคนอื่นไปหมดไง
เขายังไม่ทันเป็นคุณก็วิจารณ์เขาซะแล้ว
ก็นี่ผมวิจารณ์ก่อน วิจารณ์ก่อนว่าเศรษฐามีความสุข การมีความสุขก็หมายถึงคนในพรรคอาจจะไม่ได้สุขด้วย
อืม
อาจจะไม่ได้สุขด้วยเพราะอะไรครับเพราะมาด้วยความเร็วสูงอะไรที่มาด้วยความเร็วสูงขึ้นลิฟต์ความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงมันถึงไวกว่าคนอื่น
อืมอืม
อ่าคุณ
อืม
อ่ะก็อ่ะคุณบอกว่าเป็นตั๋วตั๋วปูก็แล้วแต่ตอนนี้กลับมา
อ่ะ อ่ะ
ฝ่ายค้านก็จะเป็นก้าวไกลประชาธิปัตย์
เออ เออ อันนี้ถูกต้อง
แค่นี้
ก้าวไกล บวก
กชป
กชป
แล้วพรรคเล็กอีกเล็กน้อยแล้วแต่
แล้วแต่เราจะพูดถึงตัวหลักๆก่อน
อืม
นะครับในสูตรนี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้น ภายหลังภายหลังนะ จาก ท่าน ทักษิณมา
หมายความว่าโหวตจะครั้งต่อไปเนี่ยจะเสนอคุณชัยเกษม เพื่อไม่ให้ผ่าน แล้วจะลวงว่าเพื่อไทยต้องยกมือละ ยกให้ภูมิใจไทยแล้วจะกลับมาเป็นสูตรรัฐบาลที่มีก้าวไกลอ่าไม่มีพี่มีเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาชาติไทยพัฒนากล้า
ไม่มีก้าวไกล
ไม่มีก้าวไกลไม่มีประชาธิปัตย์ถูกไหม
ถูกต้องคือ
แล้วค่อยเสนอตัวจริง
อ่า
อีกครั้งหนึ่งหลังจากคุณทักษิณกลับมาแล้ว
เออเอาอย่างนี้สูตรใดก็แล้วแต่ ก้าวไกลคือตัวอันตรายคือสูตรอันตรายอย่างนี้แล้วกันผมเรียกว่าสูตรอันตราย
อืม
อ่ะคุณจะพูดเยอะเดี๋ยวก็เดี๋ยวคนก็จะฟังนู่นนี่นั่นอ้าวถ้าคุณเอาก้าวไกลสูตรก้าวไกลไปผสมกับอะไรเนี่ยก็จะไปไปเป็นฝ่ายค้านแล้วกัน
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้าน
อืม คุณไม่เชื่อเลยใช่ไหมเพื่อไทยจะจับมือแน่นกับก้าวไกล
ดังนั้น ก็จับไปสิ มันควรจะจับอยู่แล้วหรือเปล่าก็ประชามติประชาชนเขาโหวตมาอย่างนั้น
อืม อืม
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นการปล้นกลางแดด
อืม
อืม
ปล้นยังไงเอาคุณให้เขาไปโหวตวันที่สิบสี่พอโหวตมาผลมาอย่างนี้ก็ไม่เอาไม่เอาแล้วคุณก็ไปคิดการปล้นเอาทรัพย์สมบัติคะแนนของประชาชนมามาเสร็จแล้วคุณก็ไปแจกจ่ายกันในหมู่ใครอ่ะ
อืม
นี่คุณไม่ได้ทำตามที่สัญญานี่ไม่ได้เอาเงินไปพัฒนาไปทำบุญทำทานตามที่คุณรับปากไว้คุณเอาคะแนนมาเสร็จคุณบอกว่า
อืม
คะแนนมามันไม่ผ่านก็คุณเอา
อืม
ก้าวไกลมาเนี่ย
อืม
ผสมกันกี่ครั้งกี่รอบแล้วล่ะ
อืม
ก้าวไกลก็จัดก็ไม่ผ่านถ้าจัดไปจัดมาไอ้คนจัดโดนเด้งไปเลยนายไอ้ว่าที่นายกอ่ะ เอาแล้วก็เลยอย่างเงี้ยให้เพื่อไทยเพื่อไทยจัดก็ไม่ผ่านนะก็จัดแล้วเรียกคนนั้นคนนี้มาก็คุยก็ไม่เรียบร้อยคุยก็ไม่ได้
อืม
อ่ะก็บอกไม่ได้ไปจัดรัฐบาลนะเรียกมาคุยอย่างเดียวมาชนช็อกมิ้นอย่างเดียวช็อกมิ้นช็อกมิ้นก็ยังโดนไล่อ่ะ
กินแล้วเคย ฮะ
เอา แป้งสาดอ่ะอ่ะ
นี่คุณเคยกินอย่างช็อกมิน
ไม่เคย
ลองดูไหม
ผมกินไม่ค่อยไหว
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็เพราะมันหวาน มันหวาน
มันหวานแล้วมันซ่าๆด้วยนะ
ไม่ใช่ครับ มันหวานคือยาพิษครับ
โอ้ย
ความหวานคือยาพิษเอ้าคุณไปถามหมอดู
นี่พูดเรื่องเรื่อง พูดเรื่องสุขอนามัยหรือว่า
คุณไปถามหมอดูสิ <coughs> ว่าหวานมากๆดีไหม
อืม
มันไม่ดีดังนั้นสูตรนี้นะคุณสรยุทธ์คุณไบรท์เอ๋ย
ค่ะ
คุณจะบอกผมว่าใช่อาจารย์ใช่อ๋อผมไม่รู้แต่โหวตไม่ผ่านแล้วกันนะถ้ามีก้าวไกลอ่ะผมพูดอย่างนั้นได้ไหม
นี่
เออ
เดี๋ยวถ้าเกิดโหวตครั้งต่อไปเขาเสนอคุณเศรษฐาคุณก็ผิดทันทีเลยนะ
ไม่ผิด มีก้าวไกลเปล่า
เพราะ อ่า
เออมีก้าวไกล <laughs> ผมต้องถามอย่างนี้คืออะไรก็แล้วแต่นะ
คือถ้ามีก้าวไกลจะไม่มีทางเสนอเศรษฐา
ถูกต้องอะไรก็แล้วแต่ผมต้องถามว่ามีก้าวไกลเปล่า ถ้ามีก้าวไกลถ้ามีก้าวไกลนะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเอาผมแทงเลยไม่ผ่าน
ก้าวไกลยก แล้วถึงตอนนี้ถ้าเกิดไปเสนอดีลที่คุณอ้างว่ามี คุณธนาธรกับคุณทักษิณเนี่ย แล้วคุณทักษิณปฏิเสธถูกไหม
อืม
ก้าวไกลยังจะยกให้ไหม
ไม่ยก ยกก็พังดิ ถ้ามีสองลุงอยู่ด้วยยกก็พังอะดิ
อืมอืม
เออมันสูตรมันง่ายๆอะถ้า ก้าวไกลยังโหวตให้
เออ
เพื่อไทยแล้วมีสูตรนี้อยู่เนี่ย
เออ
แล้วแล้วจำเป็นต้องมีก้าวไกลทำไม
เออ
ก็ผมมีสามร้อยสิบห้าแล้วผมขาดอีกห้าสิบสวเอง
เออ
อ่ะก็สามร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วอะผมจะไม่จะต้องไปพึ่งก้าวไกล
ค่ะ
อืม
สูตรนี้สวโหวตให้อยู่แล้วบวกสองร้อยห้าสิบไปเลยอ่ะ
อืม
บวกให้เลยสองร้อยห้าสิบอ่ะอีกพรรคหนึ่งคือพรรคสว
อืมอืม
เออ อ่ะ นี่เห็นไหม
อืม
อ่ะแล้ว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 ก้าวไกลจะไปโหวตให้เรื่องอะไร
เออ เพราะฉะนั้นก็เป็นว่าจากนี้ไปถ้าคุณชูวิทย์จินตนาการเนี่ยคือ การเมืองคือละครแล้ว
อ่า
มันคือละครที่จะแสดงให้ครบบท หลังจากอย่างเสียงแล้วคนด่า
อืม
ก็ต้องวิธีการโยนผ้า
อืม
แล้วก็ให้ภูมิใจไทยเป็นผู้แกะข้าวต้มมัด
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วจากนั้น ยังไงต่อ
ก็คุณคุยกับคนเนี่ย คุณคุยกับผมนะเดี๋ยวฟังผมนิดนึง
เออ
เมื่อวานคุณคุยกับใคร
เมื่อวานนี้คุณสิทธา
อ่ะ
เอ็ม โอ ยู
อ่า
ล่ม
Advance เอ็ม โอ ยู
อืม
โดนด่าไหม
ฮะ
โดนใช่ไหม
เออ
จตุพรโดนไหม
โดน
โดนชูวิทย์โดนไหม
โดน
โดน
อืม
อ่ะแล้วคุณเห็นไหมผมไม่ได้เล่นละครบุคคลต่างๆนั้นเขาไม่ได้เล่นละครแต่ถ้าไปร่วมเล่นละครด้วย
อ๋อตะกี้ทำท่านี้จะมาแตะน้องไม้ไปแตะแกหน่อยสิ
เออ เออเนี่ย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 นั่งนั่งนั่งอย่างเงี้ยเออแล้วก็ทำเป็น นะ นั่นมันคือละครชัดๆดูไปแป๊บเดียวก็รู้แล้วคือผมเนี่ยเป็นคนที่ดูคนออกนั่นคือวิสัยของนักการเมือง คือดูคนออกว่าคนนี้ดูท่าทาง
ไม่วันนั้นเขาหวานจะตายคุณดูออกเหรอ
ก็หวานคือลมขมคือยาไงผมต้องบอกว่าไอ้ช็อกมิ้นช็อกมิ้นผมไม่เอาหรอกเพราะมันหวาน มันคือยาพิษมันคือยาขม
ไอ้ไอ้วันที่แถลง เอ็ม โอ ยู ครั้งแรกคุณอยู่นะผมจำได้
ผมอยู่
คุณไปแถลงอ่ะ
ค่ะ
ก็ผมยังได้กินด้วยเลยอ่ะ
กินอะไร
กินกัญชา ก็ผมยังได้กินด้วยเลยคลุ้งออกมานอกห้องเลยอ่ะ
ไม่ไม่ พูดถึงกัญชาคุณสงบศึกกับคุณอนุทินแล้วไม่เหรอ
อุ้ยไม่มีปัญหาหรอกสงครามมันจบไปแล้วคุณอนุทินก็ต้องเดินหน้าเพื่อบ้านเมืองต่อไป คุณก็ต้องทำงานต่อไปผมก็ผมก็ใช้ในเวลาการรณรงค์สื่อสารเลือกตั้งเป็นการสื่อสารกับประชาชนเช่นเดียวกัน
เออ ตอนนี้ก็เอากัญชากลับมาอยู่ในร่องในรอย
คุณเอากัญชาเนี่ยอย่าอยู่หน้าโรงเรียนอ่ะผมพูดในสั่งสั้นๆคุณจะเอากัญชาอยู่หน้าโรงเรียนคุณควบคุมกัญชาให้มีเวลาเช่นเดียวกับแอลกอฮอล์และคุณให้แพทย์เนี่ยดูจบ ผมไปยุ่งวุ่นวายอะไรผมมาบอกว่าไม่ได้ไม่ขายเลยเลิกเลยผมไม่ได้พูดสักคำผมบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับเยาวชน เยาวชนทุกวันนี้มัน
อ้าว
อ่ะอ่ะเราพูดเรื่องสูตรต่อ
เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเขาเป็นรัฐมนตรีอีกนะคุณ ชูวิทย์
นี่ เดี๋ยวก็กินข้าวกับผมได้
ฮะ
กินข้าวกับผมได้
ใครมากินอ่ะคุณ
ผมไปกินกับเขา เขาไม่ได้มากินกับผมผมไปกินกับเขา
เออตอนที่เขาบอกรายการเขาเคยบอกให้พี่นัทใช่ไหม
ใช่ค่ะได้
เออ
นัด